สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อครับ มื้อนี้มาพบมาพ้อเนาะครับ กับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิมาอัปเดตข่าวเนาะครับ เป็นข่าวของทาง ติงหมอลำสาวนะครับ ไม่พอใจนะครับ รับไม่ได้นะครับเว้าแล้วกะ เดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับ ติ่งหมอลำสาวไม่พอใจ รับไม่ได้ หลังลูกน้องเก่ามาหาบอสบิ๊ก ทวงบุญคุณทันทีแบบนี้ ป๊าดพี่น้องคือว่าทวงบุญคุณนะครับ เกิดประเด็นอีหยังอีกนะครับ เดี๋ยวผมเล่าสู่ฟังนะครับ กาสืบเนื่องมาจากที่ทางน้องแมนนะครับ เป็นอดีตนะครับ ลูกน้องเก่าของทางคุณพ่อพอนั่นแหละครับนะครับผมเพิ่นได้มาอยู่นำบอสบิ๊กมาเฮ็ดงานกับทางบอสบิ๊กนะครับก็ก็คือว่ามามาเป็น costume นะครับผมให้กับทางค่ายโตเกียวมิวสิกนั่นแหละครับพี่น้องนะครับ บัตรที่นี่นะครับพอ เอฟ ซี พอติงของทางคุณพอพอรู้นะครับค่อนข้างบ่พอใจรับบ่ได้นะครับ ออกมาโพสต์แซะโพสต์ว่าทางน้องแมนทันทีนะครับ เพราะว่าล่าสุดนะครับเพจสบายดีแซบโพสต์ไว้แบบนี้นะครับ เพิ่นโพสต์ว่านั่นไงแทงหวยไม่ถูกนะครับ เพราะว่าก่อนโพสต์หนานี้นะครับก่อนก่อนหนานี้นะครับ ทางเพจสบายดีแซบเพิ่นก็บอกอยู่นะครับ ว่าเดี๋ยวติงของหมอลำสาวก็ต้องบ่พอใจนะครับ เพราะรู้ว่า น้องแมนนะครับมาอยู่กับทางบอสบิ๊กมาเฮ็ดงานอ่ามาเฮ็ดงานนำค่ายโตเกียวมิวสิกแบบนี้ครับเพิ่นก็เลยบอกว่าแทงหวยบ่ถืกอีหลีแม่นอีหลีนะครับ แล้วก็เป็นการนะครับ แชร์นะครับข้อความโพสต์นะครับของทางแฟนเพจนะครับ ติงหมอลำสาวนั่นแหละครับ เพิ่นโพสต์แบบนี้เลยครับ เพิ่นบอกว่า ขอนำเสนอคำคมวันนี้ ชาวนากับงูเห่านะครับ กะสีแซะสีว่าทางน้องแมนนั่นแหละครับ พี่น้องนะครับ เป็นงูเห่านะครับบ่รู้จักบุญบ่รู้จักคุณนะครับ เปรียบเทียบนะครับ หมอลำสาวก็สิเป็นชาวนานะครับ ที่คอยดูแลนะครับให้การช่วยเหลือนะครับ แล้วก็เลยเปรียบเทียบนะครับบัดทางน้องแมนนี่งูเห่าประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็มี เอฟ ซี เข้ามาฟาดกับทันทีนะครับ เอฟ ซี ท่านแรกบอกว่า มึงจะมากัดทุกคนที่ออกแล้วเปลี่ยนที่ทำงานไม่ได้นะ สภาพที่ทำงานเก่าๆนะครับ ท่านต่อมาบอกว่า ตอนเขาอยู่ด้วย เลี้ยงเขาดีไหมล่ะ เขาก็ต้องหาเลี้ยงครอบครัวนะครับ เอฟ ซี ท่านต่อมานะครับบอกว่า เขาไม่ได้ทำงานด้วยตั้งสองปี ยังจะมาชาวนากับงูเห่า อีหยังของพวกมึงนะครับ จะบ้าตายใครจะอยู่งานก็ไม่มีให้ทำนะครับ ออกมาตั้งสองปีแล้วก่อนสิบก่อนสิมาหาบอสบิ๊กบ่แม่นว่าออกปุ๊บแล้วมาเลยแม่นบ่ครับพี่น้องนะครับปานนั่นก็ยังสิตามมาแซะมาว่านะครับ มาว่าเขาเป็นงูเห่าอีกประมาณนี้เนาะครับ แล้วท่านสุดท้ายนะครับ ตั้งคำถามนะครับ บอกว่า ใครชาวนาใครงูเห่านะครับ เวลานี้ใครก็ต้องเอาชีวิตทั้งนั้นนะครับ มีรายได้อยู่คนเดียว แล้วเขาจะอยู่ยังไงนะครับกับเป็นความคิดเห็นของ เอฟ ซี บางท่านบางคนนะครับ ติ่งหมอลำสาวไม่พอใจนะครับ หลังรู้ว่าน้องแมนนะครับมาอยู่กับทางบอสบิ๊กมาทำงานกับทางบอสบิ๊กก็เลยออกมาแซะทันทีบอกว่าชาวนากับงูเห่าประมาณนี้นะครับ พี่ๆน้องๆมีความคิดเห็นจังใดกะคอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อครับผม เดี๋ยวเจอกันใน อี พี ต่อๆไปครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ